สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีทะเบียนเกษตรกรเป็นเกษตรกรโดยไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่ากำลังลงทะเบียนอยู่ก็ตามนะครับว่าตอนนี้ถ้าสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะเพื่อรับเงินเยียวยานะครับตอนนี้ท่านไม่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับท่านต้องทำการลงทะเบียนโครงการเราชนะถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งวันนี้มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังเลยว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วดูจากตรงไหนบ้างนะครับวันนี้ได้รวบรวมคำถามต่างๆมาแล้วก็คลิปนี้จะไขข้อข้องใจให้กับทุกท่านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเกษตรกรบอกไปแล้วว่าตอนนี้ท่านต้องลงทะเบียนนะครับแต่มีเกษตรกรอยู่บางกลุ่มนะครับที่ไม่ต้องทำการลงทะเบียนก็คือเกษตรกรที่มีบัตรคนจนนะครับท่านไม่ต้องทำการลงทะเบียนเลยนะครับตอนนี้รอให้เขาโอนเงินเข้าอย่างเดียวเลยเพราะว่าท่านได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับกับ2ก็คือ เกษตรกรที่มีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันอยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้แปลว่าถ้าท่านได้รับสิทธิ์พวกนี้เนี่ยในข้อมูลของภาครัฐเนี่ยเขามีข้อมูลการลงทะเบียนของท่านแล้วนะครับดังนั้นท่านไม่ต้องลงทะเบียนให้รอการประกาศผลเลยว่าข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนไปเนี่ยเขาจะหยิบข้อมูลตรงนั้นมาพิจารณาว่า ท่านจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าถ้าได้รับสิทธิ์ ก็ไปรอดูว่าเขาจะโอนเงินวันไหนและช่องทางไหนเลยนะครับซึ่งถ้าใครไม่เป็นไปตามเงื่อนไขว่ามีบัตรคนจนหรือว่า มีได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่เข้า2เงื่อนไขนี้ก็ต้องทำการลงทะเบียนนะครับถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการเราชนะ นะครับโดยหลักการก็คือ1คน1สิทธิ์นะครับซึ่งท่านจะต้องทำการลงทะเบียนนะครับวันที่29มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์2564นั่นเองนะครับ3อย่างที่ท่านต้องมีตอนนี้คือ 1 บัตรประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งท่านมีกันอยู่แล้วทุกคนแน่นอนนะครับ 2 เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ1คนต่อ1เบอร์ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับถ้าใช้ลงทะเบียนเราชนะไปแล้วเอามาใช้ต่อไม่ได้นะครับกับ 3 โทรศัพท์สมาร์ทโฟน นะครับเพื่อเอามาใช้โหลดแอปเป่าตังเพื่อใช้รับเงินตอนถ้าได้รับสิทธิ์นั่นเอง แต่ตอนนี้บางคนบอกว่าอัน2กับอัน3เนี่ยเบอร์โทรศัพท์บางคนไม่มีบางคนไม่มีโทรศัพท์ด้วยอย่างเงี้ย จะทำอย่างไรวันนี้ก็มีแนวทางมาเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดทีละอย่างกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าคนที่มี3อย่างนี้จะต้องทำอย่างไรนะครับการลงทะเบียนนะครับเข้าไปลงทะเบียนที่ www.raochana.com นะครับโดย ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับและข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเอง ลงทะเบียนไปเลยนะครับผ่านทาง www.raochana.com นะครับ ซึ่งถ้าท่านได้รับสิทธิ์ท่านจะต้องทำการโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนี่สีฟ้านี้นะครับ โหลดมาเพื่อมารอการโอนเงินของทางรัฐบาลนะครับแล้วเอาเงินในแอปพลิเคชันนี้ไปใช้จ่ายนะครับโดยเบิกเป็นเงินสดไม่ได้นะครับเช่นเดียวกันถ้าจะเข้าใช้ในแอปเป๋าตังนี้นะครับต้องใช้เบอร์โทรศัพท์และข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองเพื่อทำการเข้าแอป และรอรับเงินนะครับเช่นเดียวกันเลยนะอันนี้สำหรับคนที่มี3อย่างเลยก็คือ1บัตรประจำตัวประชาชน2มีเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองนะครับ3มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอันนี้ทำได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปตามที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กลุ่มแรกเลยกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับไม่ต้องไปคิดถึงอะไรเลยนะครับตอนนี้ท่านได้รับสิทธิ์อัตโนมัติรอรับการโอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ1ไม่ต้องลงทะเบียน2ไม่ต้องเช็คสิทธิ์อะไรเลยเพราะได้รับสิทธิ์แล้ว3ตอนนี้คือรออย่างเดียวรอรับเงินนะครับซึ่งโอนวันแรกคือวันที่5กุมภาพันธ์ นะครับและจะโอนต่อไปในทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันศุกร์นะครับทุกๆสัปดาห์เลย2เดือนก็8สัปดาห์ครบ 7,000 บาทนะครับ กับ2กลุ่มคนที่2นะถ้าท่านไม่มีบัตรสวัสดิการแล้วมาดูกลุ่มคนที่2ใช่ไหม กลุ่มคนที่2คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับที่ตอนนี้รัฐบาลมีข้อมูลของท่านอยู่แล้วที่ท่านเคยมาลงทะเบียนโครงการพวกเนี้ย นะครับทำให้ท่านไม่ต้องลงทะเบียนนะครับไม่ต้องลงทะเบียนเลยแต่ภาครัฐจะเอาข้อมูลไปตรวจสอบถ้าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ยังไงก็ตามมาเช็คสิทธิ์ได้วันที่5กุมภาพันธ์ นะครับทาง www เราชนะเลยเดี๋ยวจะมีปุ่มมากดตรงนี้ว่าเช็คสิทธิ์ของเราถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ วันที่18กุมภานะครับเงินจะโอนเข้าเป็นวันแรกนะครับซึ่งท่านต้องไปทำการกดยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับและเงินก็จะโอนเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นการโอนเงินทุกวันพฤหัสบดี นะครับทุกๆสัปดาห์เช่นเดียวกัน นะฮะยันครบ 7,000 บาทนะครับ2เดือนกุมภาและมีนาเนาะ กับกลุ่มสุดท้ายถ้าท่านไม่มีทั้ง2อย่างคือบัตรสวัสดิการและได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันท่านมาอยู่กลุ่มที่3นี้รวมถึงเกษตรกรคนอื่นๆด้วยนะก็คือต้องทำการลงทะเบียนใน www เราชนะ .com วันที่29มกราคมนะครับวันแรกสิ้นสุดวันที่12กุมภานะครับดังนั้นเตือนเลย ใครอยู่กลุ่มนี้รีบไปลงทะเบียนให้ซะโดยดีนะครับ และลงทะเบียนไปแล้ววันที่8กุมภาพันธ์เขาจะประกาศผลเลยว่าท่านเนี่ยข้อมูลต่างๆที่ลงทะเบียนไปเนี่ยท่านได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับถ้าได้รับสิทธิ์ นะครับจะทำการโอนเงินในวันแรกคือ18กุมภาพันธ์นะครับและโอนทุกสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ยันครบเลย ยันครบเลย ยันครบ 7,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกัน ท่านต้องมีสมาร์ทโฟนและมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับเงิน จากการที่เขาจะโอนเงินให้ท่านในวันที่ 18 ครั้งแรกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนบางคนบอกว่าตอนนี้ถึงไฮไลท์สำคัญแล้ว ถ้าท่านมีแค่บัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์มือถือเป็นปุ่มกด หรือไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตามนะครับ ท่านสามารถขอให้ธนาคารของรัฐเนี่ยช่วยลงทะเบียนให้ได้ ช่วยลงทะเบียนเฉยๆนะ ส่วนได้ไม่ได้ไม่รู้รอตรวจสอบว่าได้หรือไม่ได้อีกทีนึงนะครับ ซึ่งถ้าได้เขาอาจจะมีเป็นคูปองให้ท่าน หรือเป็นบัตรเหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเงี้ย แต่ใช้สำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะให้ท่าน เพื่อให้ท่านไปใช้จ่ายเงินซื้อของกินของใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะไม่สามารถได้เป็นเงินสดนะครับ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดด้วย แล้วก็ไม่สามารถได้เป็นเงินสดนะครับ ซึ่งธนาคารของรัฐนี้จะช่วยท่านลงทะเบียนในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ให้ท่านไปที่สาขาใกล้บ้านเลย ใกล้ที่สาขาไหนหรือธนาคารไหนไปที่นั่นเลยนะครับ 4 ธนาคารนี้ก็คือ 1 ธนาคารกรุงไทย 2 ธนาคารออมสินนะครับ 3 ธนาคารธกส และ 4 ธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองนะครับ 4 ธนาคารนี้ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ให้ลูกให้หลานพาไปนะครับ ถ้าอยากเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ นี่คือคลิปที่อยากมาเตือนแล้วก็มาเล่ารายละเอียดต่างๆ ให้กับพี่ๆชาวเกษตรกรได้ฟังกันว่าตอนนี้พี่ไม่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับ ใครเข้าเงื่อนไขตรงไหนก็ดำเนินการตามที่ผมเล่าให้ฟังนี้ ดังนั้นอย่าลืมเลยที่จะไปลงทะเบียนนะครับ ถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการเราชนะ วันนี้ผมมีข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารอื่นใดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดคลิปแล้วก็มาเล่าอธิบายแบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ